เขาเป็นใครอ่ะ เป็นอาจารย์อ๋อ
ครับ ก็อยากถามอาจารย์เบียร์เรื่องรัตนะห้าครับ
รัตนะห้า
ครับผมให้อาจารย์ชี้แจงให้เด็กๆฟังว่ารัตนะห้าประกอบด้วยอะไรบ้าง
อืม อ๋ออาจจะไม่ชี้แจงเออเลยสิ รู้ไหม
อาจารย์เบียร์รู้จักครับ
อ๋อ ที่คำถามที่ อาจารย์เขาถามพวกเราเนี่ยแล้วว่ารัตนะห้าเนี่ยมีความหมายว่าอะไร รัตนะแปลว่าแก้วแปลว่ามณีแปลว่าของมีค่ารัตนะ อ่ารัตนะห้า ห้าอย่างก็คือห้าอย่างสิ่งประเสริฐสิ่งที่หาได้ยากแก้วเนี่ยหรือมณีหรือเพชรเนี่ยมันหายากมันจึงมีราคาแพงใช่ไหมของที่หายากจะมีราคาสูง พอเวลามันราคาสูงเนี่ยมันเลยเป็นของหายาก ทีนี้พระพุทธเจ้าเลยจำกัดให้ห้าบุคคลรัตนะที่หาได้ยากยิ่งในโลกมีอะไรบ้างหนึ่งในนั้นก็จะมีมันมีหลายบริบทนะ หนึ่งในนั้นจะมีการที่จะมีสัมมาสัมพุทธะเกิดขึ้นในโลกนานๆทีจะมีมหาบุรุษเกิดขึ้นในโลกเนี่ยนานมากตลอดกาลยาวนานในสังสารวัฏกว่าจะมีขึ้นมาครั้งหนึ่งเนี่ยยากคือการมีสัมมาสัมพุทธะเกิดขึ้นในโลกนี่ยาก ยากที่สอง คือการที่ จะมีมนุษย์สักคนหนึ่งเนี่ยที่จะมีความกตัญญูกตเวทีต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติสาโลหิตหรือเป็นใครก็ตามที่เขามีคุณูปการต่อเราแล้วเราจะทำตอบแทนกลับคืนสู่เขานี่ก็หนึ่งในการหาได้ยากบุคคลที่หาได้ยากในโลกคือ อะไรนะความเป็นคนที่มีความกตัญญู อันที่สาม สิ่งที่หาได้ยากในโลกคือการที่ศาสนาพุทธเนี่ยจะแผ่ไพศาลไปทั่วโลก แต่ทุกวันนี้ศาสนาพุทธแผ่ไพศาลไปทั่วโลกแล้ว อะไรอีกที่ยากอีก คือการที่จะมีคนปฏิบัติตามธรรมจนสมควรแก่ธรรมนั้น นี่ก็หาได้ยากยิ่งในโลกอีกเหมือนกัน คือทำไมถึงบอกว่าคนที่ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมมันหาได้ยากเพราะว่าอย่างพวกเราเนี่ยฟังธรรม แต่จะมีสักกี่คนที่ปฏิบัติได้ มันยากนะอาจารย์บอกอ่ะรักษาศีลห้านะไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุราพวกเราเข้าใจหมดใช่ป่ะได้ยินได้ฟังหมดแต่จะมีสักกี่คนที่ปฏิบัติได้โดยไม่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนเลยแม้แต่ประการเดียวมีไหมหาได้ยากเนี่ยการปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมจึงเป็นสิ่งที่หาได้ยากในโลก ตัวต่อมา สิ่งที่หาได้ยากในโลกคือคนที่ขวนขวายในการบอกสอนธรรมะของพระองค์ ที่จะสามารถสอนธรรมะเหล่านี้สอนธรรมะเนี่ยนี่ก็เป็นหนึ่งในรัตนะห้าว่าจะมีคนคนหนึ่งเนี่ยที่สอนหลักธรรมหลักอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดให้เราแต่ละคนเนี่ยเข้าใจในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าได้นี่ก็เป็นบุคคลที่หาได้ยากในโลกห้าอย่างเนี้ยเป็นสิ่งที่หาได้ยากยิ่งในโลกพระพุทธเจ้าจึงเรียกว่ารัตนะห้า ถ้าเราทุกคนเป็นเด็กที่มีความกตัญญูตอบแทนบุญคุณต่อแม่พ่อพวกเราเป็นผู้ชาย เราจำไว้นะว่าการตอบแทนบุญคุณแม่พ่อไม่ใช่ด้วยการบวช หลายคนเข้าใจว่าการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่คือการบวชพระ บวชพระปุ๊บแล้ววันหนึ่งอายุครบยี่สิบปีบวชให้พ่อแม่แล้วคือเป็นการตอบแทนไม่ใช่เข้าใจผิด การบรรพชาอุปสมบทไม่ใช่การตอบแทนแต่การบรรพชาอุปสมบทแล้วเข้าไปศึกษาหลักธรรมะพระเจ้าแล้วปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมแล้วนำธรรมนั้นออกมาบอกสอนแก่แม่พ่อ เมื่อสอนแก่แม่พ่อห้าอย่าง ห้าอย่างมีอะไรบ้างศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาพ่อแม่ไม่มีศีลสอนให้พ่อแม่เป็นคนไม่มีศรัทธาสอนให้พ่อแม่มีศรัทธา พ่อแม่เป็นคนไม่เป็นคนทุศีลสอนให้พ่อแม่มีศีล พ่อแม่เป็นคนขี้เหนียวมากสอนให้พ่อแม่ละความตระหนี่ขี้เหนียว พ่อแม่เป็นคนไม่มีสมาธิเลยสอนให้เขามีสมาธิพ่อแม่ไม่มีปัญญาไม่มีสุตตะสิไม่มีความรู้ความสามารถในหลักคำสอนสอนให้เขามีความรู้ความสามารถในคำสอนพระพุทธเจ้าพ่อแม่ไม่มีปัญญาเป็นคนโง่เขลาสอนให้พ่อแม่เป็นผู้มีปัญญาฉลาดในหลักธรรมะพุทธเจ้าใครทำแบบนี้ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณแม่พ่ออย่างสูงสุด เนี่ยการตอบแทนบุญคุณดังนั้นการไปบวชไม่ใช่บวชแล้วสึกเจ็ดวันสึกออกมาไม่ได้เป็นการตอบแทนอะไรเลยบวชแล้วไปศึกษาแล้วไปปฏิบัติแล้วนำธรรมสอนนั้นออกมาบอกสอนแก่พ่อแม่นั่นแหละเป็นการตอบแทนแล้วการที่ไม่บวชก็ไม่ได้บอกว่าไม่เป็นการตอบแทนแต่ถ้าเราสามารถนำคุณธรรมห้าอย่างนี้บอกสอนแก่แม่พ่อได้ก็เรียกว่าเป็นการตอบแทนเหมือนกันเพราะฉะนั้นให้เราวัยรุ่นเนี่ยเข้าใจว่าการตอบแทนคือการลงมือกระทำทางกายวาจาใจเช่นให้ข้าวให้น้ำให้ยารักษาโรคทำหน้าที่ของความเป็นลูกคือพ่อแม่เลี้ยงเราเราจะเลี้ยงท่าน อย่างเงี้ยทำตามหน้าที่ที่พ่อแม่มอบหมายให้เราจะกระทำต่อท่านเราจะพยายามในการรักษาวงศกุลรักษาวงตระกูลเอาไว้ในความเป็นลูกของเราจะไม่ทำให้เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจแก่แม่พ่อนี่เรียกว่าการรักษาหน้าที่ของตนใครทำแบบนี้ได้เราจะเป็นบุคคลที่หาได้ยากในโลก เด็กทุกคนในโลกมีเต็มไปหมดแต่คนที่มีคุณธรรมห้าอย่างเนี้ยใครมีคนนั้นเรียกว่าหาได้ยากเป็นคนที่หาได้ยากมันไม่ใช่ว่าใครจะทำได้ เพราะฉะนั้นใครทำได้จึงเป็นบุคคลที่หาได้ยาก นี่คือรัตนะห้า ประมาณนี้เนาะพวกเราพยายามจำและนำไปปฏิบัติให้ได้นะ